สวัสดีครับ เรากลับมาพบกันอีกครั้งนะครับในช่วงของวันว่างๆนะครับสำหรับในคลิปนี้นะครับก็อยากจะพูดถึงหลักการบริหารทรัพยากรบุคคลนะครับ เพราะว่าช่วงนี้ก็มีหลาย ๆ องค์กรนะครับ ขอหลักสูตรนะครับ เกี่ยวกับเรื่องของการบริหารคนนะครับ หรือหลักสูตรที่เรียกว่า HR for non HR นะครับ เพราะในในเนื้อเรื่องพวกนี้ผมก็จะพูดถึงเรื่องการบริหารบุคคลเข้ามาเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยนะครับ บางคนเข้าใจว่าเป็นเรื่องของฝ่าย Human Resource นะครับ แต่จริงๆก็คือเป็นเรื่องที่เกี่ยวกับคนที่เป็นหัวหน้านะครับ หรือเป็นผู้บริหารที่อยู่ในแต่ละองค์กรนะ เรามาดูหลักพื้นฐานง่าย ๆนะครับ หลักพื้นฐานเลยนะครับ ของหลักการบริหารทรัพยากรบุคคลเนี่ยทั่วไปเนี่ยนะครับ ส่วนใหญ่นะครับก็จะมีเรื่องอยู่ สาม เรื่องนะครับ ก็คือ how to recruit นะครับ how to utilize นะครับ แล้วก็ how to retain นะครับทีนี้เรามาดูนะครับในแต่ละหัวข้อเนี่ยนะครับ มันต้องเกี่ยวกับเรื่องอะไรบ้าง มีรายละเอียดแบบใดบ้าง เรามาดูที่ตัวแรกก่อนนะครับ ก็คือ how to recruit นะครับ how to recruit เนี่ยนะครับ อันแรกเลยนะครับ คนที่เป็นหัวหน้าหรือคนที่เป็น head department ต้องคิดอะไรบ้างนะครับ ก่อนที่จะจ้างงานใหม่นะครับ ส่วนใหญ่นะครับ เราต้องดูก่อนว่าตอนนี้นะครับคนล้นงานหรืองานล้นคนนะครับ ถ้าเกิดว่าคนล้นงาน นั่นคือไม่ต้องจ้างครับ นั่นคือจ้างออกนะครับ แต่ถ้าเกิดงานล้นคนเนี่ยโอเค เราต้องมาดูแล้วนะครับ ว่าอัตรากำลังเนี่ยเราเพียงพอไหมนะครับ ต้องจ้างเพิ่มไหมนะครับ ตัวที่สองเนี่ยขั้นตอนการขอคนเขาทำยังไงบ้างนะครับ ส่วนใหญ่นะครับ เวลาเราดูแล้วว่าเราจำเป็นต้องจ้างจริง ๆ นะครับ มันก็จะมีแบบฟอร์มนะครับ การขอกำลังคนนะครับ แล้วก็ยื่นไปที่ฝ่ายบุคคลถ้าส่วนใหญ่นะครับ แล้วฝ่ายบุคคลก็จะจะดำเนินการสรรหาให้นะครับนั้นตัวที่สามเนี่ยถ้าต้องมีส่วนร่วมในการสัมภาษณ์จะเริ่มต้นและจบอย่างไรครับ เพราะส่วนใหญ่เนี่ยเวลาเราทำเรื่องขอคนไปแล้วนะครับ ก็คือนะครับทำใบขอกำลังพลส่งไปที่ฝ่ายบุคคลแล้ว ฝ่ายบุคคลมีการเซ็นอนุมัติทุกอย่างแล้วว่าจำเป็นต้องเพิ่มจริงๆนะครับ ก็จะเป็นขั้นตอนของการสรรหาคนนะครับสรรหาจากใบสมัครนะครับ หรือจากออนไลน์นะครับ หรือทั่วๆไปนะครับ หรือการที่ walk in เข้ามาก็ได้นะครับ จากนั้นนะครับคัดเลือกแล้วตรงตำแหน่งแล้วดูทั้ง job description หรือ job spec แล้วนะครับ ต้องการคนนี้นะครับนั้นส่วนหนึ่งเนี่ยครับในหลาย ๆ ที่นะครับแล้วก็จะวางจะวางรูปแบบในการสัมภาษณ์อาจจะเป็นฝ่ายบุคคลนะครับ สัมภาษณ์ก่อนดูเรื่องของ personality นะครับ จากนั้นก็เป็นเรื่องของ แผนกนะครับหรือฝ่ายหรือหน่วยงานที่ต้องการกำลังพลนะครับมาสัมภาษณ์ต่อหรือบางที่ก็สัมภาษณ์พร้อมๆกันเลยทั้งฝ่ายบุคคลทั้งฝ่าย ที่ต้องการกำลังพลครับนั้นต้องดูก่อนว่าเราจะสัมภาษณ์เริ่มต้นยังไงแล้วก็จบยังไงนะครับแล้วก็จะถามอะไรเขาบ้างนะครับถามเพื่อวัตถุประสงค์อะไรส่วนใหญ่เนี่ยนะครับคำถามเนี่ยบางทีถ้าเกิดเป็นฝ่ายบุคคลเนี่ยจะดูเรื่องของ personality เรื่องของบุคลิกทั่วไปนะครับแล้วก็จะมีเรื่องเป็นคำถามที่ถามเกี่ยวกับ ในเชิงทฤษฎีหรือเชิงพฤติกรรมหรือในเชิงของมุมมองหรือเป็นคำถามนำต่างๆนะครับต้องไปดูในเรื่องของการสัมภาษณ์งานอีกทีหนึ่งนะครับเดี๋ยวมีเวลาว่างๆจะเอามา พูดให้ฟังนะครับแล้วก็แล้วจะรู้ได้อย่างไรว่าเขาเป็นคนที่ใช่นั้น ส่วนใหญ่เนี่ยเวลาเราคัดสรรมาเนี่ยนะครับผมจะบอกเสมอเวลาเราพูดคุยสัมภาษณ์เนี่ยบางทีอาจจะประมาณครึ่งชั่วโมงชั่วโมงหนึ่งหรือชั่วโมงครึ่งหรือสองชั่วโมงก็แล้วแต่ในการพูดคุยเนี่ยมันไม่ได้บ่งบอกเลยว่า เราจะได้คนที่ใช่ได้คนที่เก่งนะครับได้คนที่มีความสามารถเพราะฉะนั้นส่วนใหญ่นะครับเราสังเกตดีๆเวลาเราสัมภาษณ์ใครก็แล้วแต่นะครับมันจะมีอยู่จุดหนึ่งที่มันคลิกกันนะครับนั้นคนที่เราสัมภาษณ์แล้วเรารับเข้ามาส่วนใหญ่จะมีบุคลิกหรือมีมุมมองที่คล้ายๆกับคนที่สัมภาษณ์นะครับจากนั้นเราดูว่าเขาสอนได้หรือเปล่านะครับส่วนใหญ่ในการสัมภาษณ์ช่วงหลังๆเนี่ยนะครับส่วนใหญ่จะดูเรื่องของมุมมองเรื่องของ attitude ของคนที่มาสัมภาษณ์มากกว่าเกี่ยวกับงานที่ทำเกี่ยวกับองค์กรที่จะต้องมาอยู่นะครับแล้วคิดยังไงนะครับเกี่ยวกับสังคมทั่วไปนะครับดูมุมมองนะครับ แล้วก็ต้องทำหน้าและทำตัวยังไงถึงจะดูดีที่สุดนะครับส่วนใหญ่ก็ ทำให้มีความรู้สึกมั่นใจ นะครับให้ตัวเองมั่นใจที่สุดนะครับการแต่งตัวเนี่ยก็คือสะอาดนะครับแล้วก็ดูดี นะครับบุคลิกดูดีนะครับส่วนใหญ่นะครับเมื่อเมื่อเห็นจากรูปลักษณ์ภายนอกแล้วนั้นการพูดจาต่างๆกับคนที่ เข้ามาสัมภาษณ์เนี่ยนะครับหรือคนที่เราจะรับเนี่ยต้องพูดดูดีด้วยเพราะว่าอย่าลืมนะครับตัวเราเนี่ยนะครับคือหน้าตาขององค์กร อ่ะทีนี้เรามาดู how to uh, how to utilize นะครับเพราะฉะนั้นอันแรกเลยนะครับพนักงานใหม่จำเป็นต้องรู้อะไรบ้าง เอ่อเขาจำเป็นต้องรู้อะไรบ้างหลังจากที่เรา รับมาแล้วนะครับตอนนี้เราจะ จำเป็นจะต้องให้อะไรเขาบ้างนั้นพนักงานใหม่จำเป็นต้องรู้อะไรบ้างส่วนใหญ่หลายๆองค์กรก็จะเป็นเรื่องของ orientation เรื่องของกฎระเบียบต่างๆเรื่องของ เอ่อความรู้ทางธุรกิจเบื้องต้นของ องค์กรนะครับต่างๆนะครับตัวที่สองนะครับเขาจะรู้สึกอย่างไรบ้างนะครับเพราะฉะนั้นส่วนใหญ่เนี่ยไอ้ตัวเนี้ยนะครับการที่จะทำให้พนักงานใหม่เข้ามาเนี่ยแล้วมีความรู้สึกดีเนี่ยส่วนใหญ่หลายๆที่เขาจะมีเรื่องเขาเรียกว่าระบบพี่เลี้ยงหรือระบบ mentor system นะครับก็คือ มีพี่เลี้ยงมีคนคอยพูดคุยนะครับผมเคยเข้าบริษัทหนึ่งสมัยก่อนนู้นเลยย้อนไปยี่สิบกว่าปีที่แล้วอะ เข้าไปพอรับเสร็จแล้วเราเราเรารับแล้วนะพอถึงปุ๊บเรานั่งเฉยๆอ่ะผมนั่งยังเป็นอาทิตย์นะเนื่องจากว่าคนที่เป็นผู้จัดการผมเนี่ยนะครับต้องเดินทางไปดูไซต์งานที่อื่นผมอยู่งานอาทิตย์ไม่มีใครมาพูดคุยด้วยแต่โชคดีนะที่เวลาถึงการพักเที่ยงทีก็จะมีคนอ้าวน้องทานข้าวได้ นะครับก็รู้สึกนะครับว่านั้นจริงๆเนี่ยมันต้องสร้างความเป็นกันเองแล้วก็การดูแลนะครับมันไอตัวระบบอ่า mentor system เนี่ยนะครับหรือระบบพี่เลี้ยงเนี่ยจะทำให้เรามีความรู้สึกเป็นกันเองแล้วก็มีความรู้สึกว่ามีคนมาคอยดูแลเรานะครับคอยเป็นห่วงเราก็จะทำให้เขามีความรู้สึกรักองค์กรแล้วก็รักในงานที่เขาทำนะครับเขาสอน งานกันอย่างไรนะครับเรื่องของ coaching นะครับส่วนใหญ่เนี่ยก็จะเป็นเรื่องของ โอ เจ ที ด้วยนะครับ on the job training แล้วก็มีเรื่อง coaching นะครับเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยนะครับนี่สิ่งที่เราต้องให้เขานะครับแล้วจะประเมินว่าเขารู้ในเรื่องที่เราสอนอย่างไรนะครับก็เป็นเรื่องของ training ต่างๆเรื่องของผล feedback ต่างๆกลับมานะครับว่าในการที่เราสอนงานเขาไปแล้วนะครับเขารู้เพราะส่วนใหญ่เนี่ย หลายๆที่อาจจะไม่มีแบบประเมินการสอนที่ชัดเจนจะได้เป็นเรื่องเป็นเรื่องของการสังเกตการแต่ถ้าเกิดเป็นฝ่ายผลิตนะก็จะดูเรื่องของปริมาณของเสียอย่างผมเนี่ยอยู่ในฝ่ายของ ทรัพยากรบุคคลเนี่ยส่วนใหญ่ตอนนี้ผมเข้าใหม่ๆสมัยก่อนก็ดูจากของเสีย ของเสียคือการพิมพ์นะเวลาทำเอกสารที่พิมพ์พิมพ์เสียเท่าไหร่ตอนหลังก็โดนแบบว่าต้องอย่างน้อยห้ามผิดเกินสองครั้งนะครับ สุดท้ายก็ มันทำให้เราแบบเหมือนกับต้องคอยระวังและตรวจสอบอย่าให้ผิดพลาดนะครับ แล้วก็ ถ้าผลงานมีปัญหาต้องทำยังไงนะครับนี่ต้องเป็นเรื่องของ improvement เข้ามาปรับปรุงละนะครับปรับปรุงกระบวนการนะครับปรับปรุงกระบวนการต่างๆครับแล้วก็ถ้าพนักงานมีปัญหาเรื่องนิสัยในการมาทำงานจะแก้ไขอย่างไรดีนะครับไอ้เรื่องของการมีปัญหานิสัยเนี่ยส่วนใหญ่บางทีเราก็ใช้เรื่องของการพูดคุยนะครับพอพูดคุยเสร็จปุ๊บอาจจะให้ช่วยฝ่ายบุคคลเข้ามาช่วยก็ได้นะครับแล้วก็หาวิธีแก้ไขร่วมกันนะครับแต่ถ้าเกิดหนักๆหน่อยมันก็จะมีกระบวนการการลงโทษต่างๆทั้งเตือนด้วยวาจาเตือนเป็นลายลักษณ์อักษรอะไรต่างๆนะครับ นี่เรามาดู how to retail นะครับเราจะรักษาเขายังไงจะทำยังไงให้เขาเป็นพนักงานอยู่กับเรานานๆนะมีนะด้วย <laughs> นะครับจริงๆแล้วเนี่ยการที่เข้ามาอยู่เนี่ยนะครับหลายๆองค์กรจะทำให้มีความรู้สึกเป็นครอบครัวแต่การเป็นครอบครัวเนี่ยต้องดูด้วยว่าการเป็นครอบครัวเนี่ยเราเอาใจใส่ดูแลกันหรือเปล่าหรือการเป็นครอบครัวนะครับเหมือนกับต่างคนต่างแข่งแย่งชิงดีกันต่างคนต่างต้องเป็นลูกรักต้องเป็นคนเด่นคนดังไม่ใช่นะครับต้องดูว่าเราทางไหนนั้น ต้องดูแลซึ่งกันและกันนะครับเขาอยากให้ได้อะไรบ้างนะนะครับส่วนใหญ่เนี่ยนะครับคนที่เข้ามาเริ่มงานเนี่ยนะครับ อย่างน้อยเลยนะครับสิ่งที่เขาอยากได้นะครับซึ่งเห็นเป็นชัดเจนคือเรื่องสวัสดิการต่างๆนะครับแต่รูปแบบการบริหารโดยว่าคนที่เป็นหัวหน้ามีบทบาทอย่างมากในการที่จะรักษาคนให้อยู่กับองค์กรนานๆนะครับมันต้องดูนะครับหัวหน้าต้องสังเกตนะครับแล้วก็เขาจะชอบการบริหารของเราหรือชอบงานหรือเปล่านะนั่นก็คือ คนที่เป็นหัวหน้าเป็นหน้าที่หลักเลยของของคนที่เป็นหัวหน้านะครับเขารับงานมากกว่าคนอื่นหรือเปล่านั้นคนที่เป็นหัวหน้านะครับผมบอกแล้วเป็นหน้าที่หลักต้องคอยดูนะครับว่า ปริมาณงานที่เราให้เขาเนี่ยเขาสามารถทำได้ไหมนะครับแล้วเขาชอบไหมและที่สำคัญเขาได้รับงานมากกว่าคนอื่นไหมก็ดูจากปริมาณงานที่เขาทำเสร็จนะครับหรือว่างานที่มีปัญหาหรือเปล่าถ้าเกิดมีปัญหาเราก็ต้องปรับปรุงถ้าเกิดว่า เเขารับงานเกินไปหนักเกินไปเราอาจจะต้องให้คนมาช่วยนะครับหรือโอนถ่ายงานไปให้คนอื่นบ้างนะครับเงินเดือนของเขาอยู่ในระดับที่เหมาะสมหรือเปล่านะครับนั้น ไอ้ตัวเงินเดือนเนี่ยส่วนใหญ่เวลาเราเข้ามาเนี่ยมันจะมีฐานเงินเดือนอยู่แล้วในการทำกระบอกเงินเดือนของฝ่ายบุคคลส่วนใหญ่ก็จะดูลักษณะพื้นที่ใกล้เคียงโรงงานที่อยู่บริเวณข้างเงินเดือนเท่าไหร่นะครับแล้วก็ธุรกิจที่คล้ายๆกันอยู่เรทประมาณเท่าไหร่ก็มาทำเป็นกระบอกเงินเดือนนะครับมันส่วนใหญ่นะครับก็จะอยู่ที่ส่วนที่เหมาะสมนะครับ ครอบครัวของเขาเป็นยังไงไอ้ตัวครอบครัวเนี่ย ก็ต้องดูแต่อย่าไปดูลึกอย่าไปดูลึกนะครับเพียงแค่สอบถามนะครับครอบครัวอยู่ดีไหม มีปัญหาไหมบางทีเราดูได้บางทีถ้าเกิดว่าเขามาเริ่มงานเนี่ยนะครับเวลามาทำงานเกิดหน้าเศร้าๆเนี่ยแสดงว่าอาจจะมีปัญหาจากครอบครัวหรือไม่ใช่ก็อาจจะเป็นปัญหาเรื่องการการเดินทางต่างๆก็อาจจะต้องมีการสอบถามนะครับสอบถามแต่ผมบอกตรงว่าอย่าอย่าลึกมากนะครับโดยเฉพาะอย่าไปเรื่องส่วนตัวเยอะโดยเฉพาะเรื่องของการเงินจะจะลำบากนะครับ การสื่อสารภายในหน่วยงานของเราเป็นอย่างไรนั้นไอการสื่อสารในหน่วยงานของเราเนี่ยนะครับ มันเป็นยังไงบ้างนะครับ ก็คือมีการพูดคุยกันหรือเปล่าไม่ใช่ปล่อยเขานั่งทำงานอยู่โดดเดี่ยวพวกเราก็คึกคืนสนุกสนานไม่โดยที่ไม่ได้มีการเรียกเขาให้เขามาร่วมคุยด้วยหรือร่วมร่วม แสดงความคิดเห็นด้วยนั้นการสื่อสารในครอบในในหน่วยงานเนี่ยนะครับก็ ก็เป็นปัญหาเหมือนกันนะครับแล้วก็มีผลนะครับในการที่จะรักษาคนผมบอกให้โดยโดยรวมเนี่ยนะครับบรรยายให้กับ หัวหน้างานเยอะนะครับ แล้วก็ผู้บริหารในหน่วยงานต่างๆเนี่ยนะครับส่วนใหญ่เนี่ยการที่เราจะรักษาคนเราเนี่ยนะครับเอาไว้ในองค์กรเนี่ยนะครับ เบอร์ต้นๆเลย นะครับอันดับต้นๆเลยคือการดูแลของคนที่เป็น Head Department หรือคนที่เป็นหัวหน้างานตรงนั้นนะครับการดูแลองค์กรไม่ได้เกี่ยวเลยอย่าลืมนะเวลาเขาเข้ามาทำงานเนี่ยเขาเข้ามาเพราะว่าองค์กรเพราะมาเพราะเขาอยากทำงานนี้เขาอยากทำกับองค์กรนี้แต่พอเข้ามาแล้วเนี่ยนะครับถ้าเกิดการดูแลไม่ดีการดูแลไม่ใช่องค์กรดูแลไม่ดีองค์กรเขามี standard อยู่แล้วนะครับ สัดส่วนอยู่แล้วแต่คนที่อยู่ในนั้นนะฮะโดยเฉพาะคนที่เป็นหัวหน้าหรือคนที่เป็นผู้ร่วมงานเนี่ยนะครับ ไม่ดูแลกันมันก็จะเกิดการที่ทำให้คนนั้นนะครับต้องออกพอลาออกไปนะครับ บริษัทเป็นไงครับก็ต้องเสียงบประมาณในการที่จะจ้างคนมาใหม่นะครับซึ่งกว่าจะสอนได้เท่ากับคนนั้นก็อีกนานนะครับใช้เวลาเพราะฉะนั้น ฝากหัวหน้างานทุกคนนะครับ ก็ดูแลนะครับลูกน้องนะครับ เปรียบเสมือนครอบครัวเรานะครับงั้นใครชอบคลิปนี้นะครับ ขอความกรุณาช่วยกดไลค์แล้วก็กดแชร์ให้ด้วยนะครับ แล้วก็กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ นี่ถ้าเกิดว่าเป็นลักษณะของ ไปบรรยายตามสถานที่ต่างๆ ผมก็จะมีเวิร์กช็อปให้นะครับสำหรับในคลิปนี้นะครับ สวัสดีครับ